สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ SQ Car วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Mazda BT 50 รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่น่าสนใจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ 2025 Mazda BT 50 ต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นและแตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน Mazda ยังคงใช้แนวทางการออกแบบโคโดดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหราและสง่างาม ด้านหน้ามากับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่ โคมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่คมชัดและดุดันขึ้นพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เสริมความเท่ได้อย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน ดูแข็งแรงและทันสมัย ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมกับเส้นสายที่ต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกบึกบึนและทรงพลัง ซุ้มล้อถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงเพื่อรองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ 18-20 นิ้วทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูสมบุกสมบันและพรีเมียมไปพร้อมกัน ส่วนท้ายมากับไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่ดีไซน์ทันสมัยฝากระบะท้ายถูกปรับให้ใช้งานสะดวกและทนทานมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสารของ Mazda BT 50 รุ่นใหม่นี้จะเห็นได้ทันทีว่ามีการยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายให้เหนือกว่ากระบะทั่วไป เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีให้ความรู้สึกนุ่มสบายแม้ขับทางไกล แผงคอนโซลหน้ามีการตกแต่งด้วยวัสดุที่พรีเมียม พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์คุณภาพ ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอรรถรส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วนมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านค่าง่ายและทันสมัย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างนั่งสบาย เหมาะกับการใช้งานทั้งครอบครัวและเชิงพาณิชย์ ด้านสมรรถนะ 2025 Mazda BT 50 ยังคงเน้นความแข็งแกร่งและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลเทอร์โบ 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงสุดตั้งแต่ 150 แรงม้าจนถึง 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดกว่า 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อที่เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงแข็งแรงสำหรับการบรรทุกหนัก พวงมาลัยมีความแม่นยำช่วยให้การขับในเมืองหรือการเดินทางไกลมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ Mazda ยังเพิ่มระบบช่วยเหลือการขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในด้านราคา Mazda BT 50 รุ่นปี 2025 ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่มกระบะระดับพรีเมียมที่ยังจับต้องได้ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงราวๆ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยออปชั่นครบครัน ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด เพราะคุณจะได้ทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัยในคันเดียว โดยรวมแล้ว Mazda BT 50 รุ่นปี 2025 ถือเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการใช้งานจริงจังและคนที่มองหารถสำหรับครอบครัว ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามหากคุณกำลังมองหากระบะใหม่ในปีนี้ และนี่ก็คือการรีวิว 2025 Mazda BT 50 แบบละเอียดหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง SQ o t Car เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากพวกเราขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ